สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนต่อกันในเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ หนึ่งเลยมาตราแม่กง สองมาตราแม่กมค่ะ อันนี้เป็นความรู้นะคะ มีตัวสะกดในมาตราแม่กล แม่กก แม่กก แม่กดจะมีสองลักษณะนะคะ ให้นักเรียนจำไว้นะก็คือตัวสะกดตรงตามมาตราและตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ อ่าเรามาดูกันค่ะ มาตราแม่กลนะคะ ตัวที่ตรงมาตราก็คือจะมีนอนหนูเป็นตัวสะกด แต่พอมาที่ไม่ตรงมาตราก็จะมียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง รอจุฬา ต่อไปแม่กก ตรงมาตราก็คือจะมีกอไก่แล้วก็ที่ไม่ตรงมาตราก็จะมีขอไข่ คอควาย คอระฆังนะคะ ต่อไปแม่กบ ตรงมาตราก็คือบอใบไม้ ถ้าไม่ตรงมาตราก็คือมีปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และแม่กดค่ะ ตัวที่ตรงมาตราก็คือดอเด็ก ต่อไปนะคะ ไม่ตรงมาตราก็จะมีจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี และสอเสือนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนเมื่อคาบที่แล้วที่ครูขวัญได้สอนไปนะคะ อ่า มาตราตัวสะกดจะมีทั้ง แบบตรงมาตราและไม่ตรงมาตรา จำไว้นะคะ เรามาดูนะคะ มาตราแม่กงนะคะ คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด อ่า เช่นคำแรกนะคะ คำว่าโอ่งอ่านว่า โอ่งอ่านเห็นไหมคะ มีงองูเป็นตัวสะกด ต่อไปคำว่าธงชาติอ่านว่าธงชาติมีงองูเป็นตัวสะกด ต่อไปกระโปรงอ่านว่ากระโปรงนะคะ มีงองูเป็นตัวสะกด เสือโคร่งอ่านว่าเสือโคร่งนะคะ มีงองูเป็นตัวสะกดอันนี้ แบบตรงมาตรานะคะ เดี๋ยวอ่านพร้อมกันใหม่อีกครั้งนะคะคำแรก โอ่งอ่านว่าโอ่งธงชาติอ่านว่าธงชาติ กระโปรงอ่านว่ากระโปรง เสือโคร่งอ่านว่าเสือโคร่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ อ่ะเปิดหนังสือหลักภาษานะคะ ไปที่หน้าสี่สิบ แล้วก็เราจะมาอ่านคำในแม่กงพร้อมกันค่ะ เปิดหรือยังคะ เราออกเสียงพร้อมกันนะคะอ่านออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะคำแรกนะคะ กง ก้างกำแพง ข้องขิงโค้งจูงดองแตงโม เถียงทางแท่งบึงผงฝูงแพงมะเฟืองยิ่งเรื่องส่องสูงห่างแห้งโอ่งอึ่งอ่าง อีกครั้งนะคะ กง ก้างกำแพงข้องขิงโค้งจูงดองแตงโมเถียงทางแท่งบึง ผงฝูงแพงมะเฟืองยิ่งเรื่องส่องสูงห่างแห้งโอ่งอึ่งอ่างอ่าจากคำที่เราอ่านไปทั้งหมดนะคะคำในแม่กงนะคะคำในแม่กงเนี่ยจะเป็นแบบตรงมาตราทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไป มาตราแม่กมค่ะคือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดมาดูตัวอย่างคำกันนะคะ อ่ะคำแรกอ่านว่า นมอ่านว่านมมีมอม้าเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ชามอ่านว่าชามมีมอม้าเป็นตัวสะกดยิ้มแย้มอ่านว่ายิ้มแย้มมีมอม้าเป็นตัวสะกด พัดลมอ่านว่าพัดลมอ่ามีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะอันนี้มาตราแม่กมนะคะคือเป็นคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราเหมือนกันนะคะอ่านพร้อมกันใหม่อีกครั้งนะคะนมอ่านว่านมชามอ่านว่าชามยิ้มแย้มอ่านว่ายิ้มแย้มพัดลมอ่านว่าพัดลม นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า สี่สิบเอ็ดนะคะเรามาดูคำในมาตราแม่กมพร้อมกันแล้วก็อ่านออกเสียงพร้อมกันเหมือนกันนะคะ อ่ะคำแรกเลยค่ะ แก้มคุ้มงมจิ้มชามชุ่มเดิมตอมทีมเทียมป้อมแฟ้มมุมมามยืมร่มริมเริ่มเล็มสามเสียมห้ามอิ่มอ้อมอุ้มเอี่ยม อีกครั้งนะคะ แก้มคุ้มงมจิ้มชามชุ่มเดิมตอมทีมเทียมป้อมแฟ้มมุมมามยืมร่มริมเริ่มเล็มสามเสียมห้ามอิ่มอ้อมอุ้มเอี่ยมนะคะ อันนี้สำหรับใครที่ ตามไม่ทันนะคะให้กลับมาอ่าน ในหนังสือก็ได้หรือดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะเด็กๆอ่ะทีนี้ หลังจากที่ครูขวัญได้สอนเราไปในเรื่องแม่คำในมาตราแม่กงและคำในมาตราแม่กมไปนะคะ ครูก็มาให้นักเรียนทำงานนะคะให้นักเรียน อ่านหนังสือหลักภาษานะคะ นักเรียนเปิดไหมคะ หนังสือหลักภาษา อ่าเรื่องสุขภาพดีชีวีมีสุข นักเรียนเปิดไปที่หน้าสามสิบห้าและหน้าสามสิบหกนะคะให้นักเรียนอ่านนะคะวรรณกรรมนะลูกนะ อ่าหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนกลับมาทำแบบฝึกหัดค่ะแบบฝึกหัดในหน้าที่สามสิบหกนะคะเขียนคำจากเรื่องสุขภาพดีชีวีมีสุขตามตัวสะกดที่กำหนดแม่ละหนึ่งคำค่ะ อ่าเขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะแม่ละหนึ่งคำเท่านั้นนะคะ อ่ะทีนี้ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะก็ให้ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ